โปรแกรมจิต มหัศจรรย์คำขอบคุณ วันที่ ยี่สิบสอง นึกถึงความปรารถนาของคุณและขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาสด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเงินทองมากมายที่ฉันได้รับมาทุกวัน ด้วยความสามารถของฉันนี่เอง ฉันสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณโอกาส ด้านหน้าที่การงาน อาชีพ และธุรกิจ ขอบคุณความโชคดีสำหรับโอกาสนี้ที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันได้รับข่าวดีเรื่องงานทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความราบรื่นในการทำงานของฉันทุกวัน ฉันทรงพลังทุกวัน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีไหวพริบ ฉันพูดได้อย่างฉะฉาน ฉันขายเก่ง ฉันนำเสนอเก่ง ขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ว่าใครเห็นฉัน ได้ยินเสียงฉัน ได้พูดคุยกับฉัน เขาก็รักฉันสุดหัวใจ ผู้คนมากมาย ชื่นชม เคารพฉัน ยอมรับในตัวฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันเวลาในสิ่งที่ฉันต้องการใช้ ฉันได้รับเงินทองมากมาย ทันใช้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีเหลือเก็บ เหลือเฟือ ฉันมีเงินก้อนใหญ่มากมายในชีวิต ฉันมีความสุข ความสำเร็จทุกวัน ขอบคุณ ขอบคุณ